นึงก็ได้แล้วเนาะ
สาธุสาธุครับ
ค่ะว่าจะเป็นบุญล่างไง
ครับรำถวายปู่ย่านะครับ
หารำถวายปู่อนันตนาคราชของเฮานะคะ
อนันตเสสะอำนาจบารมี จอมแห่งนาคราชเจ้าได้ร่วมเข้าเป็นหนึ่งเดียว จิตบ่คดบ่เลี้ยวได้ตั้งต่อภาวนา ปู่อนันตะลูกขอบารมีได้เพิงผ้าย่ำหอน ขอลำถวายท่อนเป็นคำกลอนที่สูงสูง ลูกขอไหว้เทพไทยบูชาเจ้าผู้ยศสูง จากกาวกำเมืองใหญ่บาดาล จากว่านานแสนนานก็บ่มีไผหู มีแต่ตำนานเจ้าอนันตผู้ยิ่งใหญ่ ลูกมาขอกราบไหว้องค์เจ้าให้เบิ่งแยง สิมาลำบอกแกงคารวะองค์นาคโค ผู้ที่ท้องบาดาลเสือกนานมาแล้ว จากว่าเป็นดวงแก้วแนวนิ้นคืออินแปง ขอถวายกราบไหว้วอนเจ้าให้ลำดู เป็นผู้เพียนดอกไม้ใบสีแต่งามละมุง ขอให้องค์นาโคเปิดที่ทางให้งามแจ้ง
ครับ นั่งล่ำท่วงขี้โพกันแล้ว เฮ้อเฮ้อเฮ้อ สะออนขี้โพกันครับ เฮ้อเฮ้อ
เอาเด้อคันว่าโยตองโยตองใบตองผู้แหว่งลูกมาขอกราบเจ้าถวายท่านเบิ่งแย่งเตรียมหมากไม้คารวะบูชาเป็นใบสีข้าวคนในขอนำคุณคำนี้
เฮ้อ เฮ้อเฮ้อเฮ้อ
ผู้ว่าใบสีผู้นี้วันทาพญานาคสัตตาผู้บารมีขอให้ปู่ศรียาศรีประดุงมาขอกราบวันทาบารมีทุกพระองค์
เฮ้ย เฮ้ย
จงนอบน้อมถ่อมทั้งองค์พ่อขอให้ได้กราบไหว้ถึงไทยทั่วแดนทั่ว
เฮ้อ เฮ้อ เฮ้ย เฮ้ย
ผู้แคนไตตำบาดาลขอให้ประทานพรลูกหลานไทย
เฮ้ เฮ้
อนันตนาคราชองค์ใหญ่ขอวอนเทพไทยให้ช่วยดลบันดาลบารมีผู้กว้างใหญ่ไพศาลลูกขอกราบกรานหวังพึ่งบารมีอนันตนาคราชองค์ใหญ่ปกป้องโพยภัยให้ลูกหลานอยู่ดี เมื่อนี้ลูกได้ทำบายสี เมื่อนี้ลูกได้ทำบายสีขอพึ่งบารมีองค์ปู่ผู้ทรง
เฮ้ เฮ้
นำคำเว้าคำจากอ่อนถวายแล้วจังก่อนจังก่อนอยู่ย้อนอ่อนกายนวลเทียบไทยกายเทียบแฟนกายลูกขอลำถวายให้ปู่ฟัง
เฮ้ ครับมื้อนี้แดดฮ้อนครับอากาศแดดครับพี่น้อง เฮ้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  โอ้ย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  เฮ้ยเฮ้
โอว่าบายสีผู้นี้วันทาพญานาคสัตตาผู้บารมีขอให้ปู่ศรีวิยาศรีปทุมมาขอกราบวันทาบารมีทุกพระองค์
เฮ้ เฮ้
น้องนอบน้อมตามธรรมองค์โตขอให้ได้กราบไหว้ถึงไทยทั่วแดนทั่ว
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
อกแขนไทยตำบาดาลขอให้ประทานพรลูกหลานไทยเป็น
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
อนันตนาคราชองค์ใหญ่ขอวอนเทพไทยให้ช่วยดลบันดาลบารมีผู้กว้างใหญ่ไพศาลลูกขอกราบกรานหวังพึ่งบารมีอนันตนาคราชองค์ใหญ่ปกป้องโพยภัยให้ลูกหลานอยู่ดี
เฮ้ยเฮ้ย
เมื่อนี้ลูกได้ทำบายสี เมื่อนี้ลูกได้ทำบายสีขอพึ่งบารมีองค์ปู่ผู้ทรงธรรม นำคำเอาคำจากอ่อนถวายแล้วจังก่อนจังก่อนโยย้อนอ่อนกายนวลเทียบไทยกายเทียบแฟนกายลูกพระรำถวายให้ปู่ฟังเรื่องก่อน
เฮ้ย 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 โอ้ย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  เฮ้ยเฮ้ย
ค่ะเป็นลำ สักการะกราบไหว้นะคะองค์ปู่พญานาคทุกพระองค์ปู่อนันตนาคราชทุกปู่ธนาคราชทุกปู่เรา พร้อมกับปู่ศรีสุโธญาศรีปทุมมานะคะ ค่ะปกปักรักษาลูกหลานบ้านเมืองให้อยู่สุขกินเย็น ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ลำถวายบวงสรวงขอ องค์ปู่จงประทานโชคลาภเป็นเงินเป็นทองเป็นตัวเลขตัวเบอร์ให้ลูกหลานได้ เสียงโศกเสียงลาบเสียงโศกเสียงหมาน ค่ะจบจากก่อนนี้ว่านปูขอหวยต่อนะคะ จะเฝ้าเดียวเด้อปูเอ้ย นางรับเป็นลมเด้ สาธุสาธุค่ะ แจกกระดาษบ่ได้แจกในอื่นมื้ออื่นจังสิแจกตีบเงิน เงินตีบก็คือหยัง19 บาท
สาธุสาธุครับ
ผู้ละสิแจกคนละ19แล้วว่ะ นางลำรอดรอเอาตีบน้ำปูโลดนะคะ ค่ะเป็นก่อนลำที่แม่ครู่แต่งขึ้นมาลำสักการะกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่แม่ครู่ได้เฮ็ดได้สร้างขึ้นมาพร้อมกับ FC สายบุญทั่วโลกเนาะค่ะที่มีใจ อันเป็นกุศลอยากเฮ็ดอยากสร้างอยากร่วมบุญร่วมกุศลนะคะการทำบุญทำทานบ่ได้บีบบังคับให้นะคะให้เกิดจากจิตจากใจของเฮานะคะมันจึงจะเป็นบุญคือมื้อนี้นะคะคุณชาติชายถวายน้ำนะคะเห็นป้ายมือถืออยู่บนกาแฟแม่ครู่กินบนละแก้วบางไงค่ะเพิ่นเหมาตลอดนะคะคุณชาติชายถวายน้ำนะคะเพิ่นมีกาแฟ มีปลาทองโกนะคะมีขนมปังค่ะ ค่ะทุกงวดนะคะทุกงวด ค่ะสาธุขอให้เพิ่นได้บุญได้กุศลหลายๆนะคะบุญบารมีสูงขึ้นนะคะ
ครับผม
อาบดีก็มาฟังวอนปู่ขอหวยนะคะ โอ้ย ลมแดดเลย
โอ้ <laughs>
ทุกหลายเด้ ทุกบ่มีเสื้อผ้า
โอเคปูโอเคโอ้สุดยอดเลย
ทุกบ่มีหลังคาพอได้สนพอได้อยู่ ลูกมาขอวอนปู
ครับเป็นผล่งานเพลงนะครับว่อนปูขอหวยครับเป็นเพลงล่ำถวายครับช่วงนี้ครับก็เกิดปาฏิหาริย์เนาะครับ
กับผู้เขียนและดอกไม้มาขอไหว้ เบิ่งแย่
กับบทบทแล้วครับ
สาธุ
ครับ
สาธุเด้อ
แม่ครู่จมว่าแดดประสันมาครับ
หัวสิมาให้ผู้พอแก่งแก่งโอ้ยแกงแกงฉลากกินแบ่งรัฐบาล
เมฆมาบังให้เนาะครับเนาะ
อย่าให้ทุกข์ทรมานได้นั่งพิงนอเสา ได้นั่งพิง นอเสา
กูเราซอยค่ะกูเราซอยคำแบบนี้ล่ะมีเรื่องเสียแดด
ปูครับซอยบังแดดให้ลูกหลานแล้วครับเฮ้
แดดฟังคุณเมียว่า
เฮ้ เออ
ปฏิหาร
<laughs>
แดดตัวไหนก็ต้องกระเด็นตัวแดดแดดทั้งคุณเมียทั้งนี้ว่าเมีย
ครับทั้งคุณมีแดดนะครับเด้ออยู่หมองล่ำบ่มีแดดครับอันทั้งคุณแดดฟ้าแกงครับ
เมื่อนี้ลูกมา
ครับแต่ว่าทั้งนี้บ่มีแดดครับบัดนี้แมงมะคู่ล่ำอยู่นี่ครับ
เมื่อนี้ลูกมาอธิษฐานขอบนขอบานให้สงสารลูกแน่ที่นาที่บ้าน
ปาฏิหาริย์ไปจังนึง ปาฏิหาริย์อีหลีครับผม หมองทั้งนี้บ่มีแดดครับบัดนี้
แต่เข้ามายึดแน่ลูกไม่เหลืออะไร เห็นใจลูกเถิดนาปูนาขอไว้วันหาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเศรษฐกิจเดี๋ยวนี้ก็ตกตายลูกขออาศัยพึ่งบารมี
เฮ้เฮ้
มีนามีบ้านมีรถเขามายึดหมดเอาไปจำเป็นที่เศรษฐกิจทั้งโควิดก็
เฮ้ เฮ้ย เฮ้ย
โรคร้ายราวีให้พ่อดลบันดาล
เฮ้ยเฮ้ย
ขอวันท่านเทวดาทุกเรา
เฮ้ย
ขอวันท่านเทวดาทุกเราลูกมาขอพวกเจ้าให้นำคุ้มรักษาให้ลืมฟ้าคนกะโลดอดตายลูกที่ลำถวายให้ปู่เสียงเท่านี้
เฮ้ย เฮ้ย
อัญเชิญเทพเทวารวมมิตรอัญเชิญเทพเทวารวมมิตรให้สิงสถิตอย่าให้ลูกอดตายที่เหลืออยู่มีแต่ลมหายใจที่เหลืออยู่มีแต่ลมหายใจที่อยู่อาศัยไม่มีสุขหนอ
เฮ้ยเฮ้ย
ขอ วอนท่านเทวาทุกเราขอวอนท่านเทวาทุกเราลูกมาขอเพิ่งเจ้ามาวอนไหวเบิ่งแอ เหี่ยวแห้งใกล้จะตายแล้วนะ เหี่ยวแห้งใกล้จะตายแล้วนะพ่อปู่เจ้าข้าช่วยลูกหลานอีกที
เฮ้ย เฮ้ย
จะไม่กลับถ้าไม่ได้ตัวดีจะไม่กลับถ้าไม่ได้ตัวดีขอพึ่งบารมีขอให้ได้หายใจ ถ้าได้ลูกจะสร้างกุศลให้พ้นความจนขอสักไว้อย่างดี ต่อไปลูกจะสร้างความดีขอบารมีปู่ช่วยคุ้ม
เฮ้ยเฮ้ย
จุดธูปจุดเทียนถวายขอลมหายใจให้ลูกหลานอีกที
เฮ้ย เฮ้ย
ถ้าไม่ช่วยลูกคงไม่อยู่ดีถ้าไม่ช่วยลูกคงไม่อยู่ดีขอบารมีลูกจะไม่อดตายขอวอนให้บารมีเจ้าปู่ขอวอนให้บารมีเจ้าปู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์จงโหสิพาสร้างมนต์กันสร้างวัดนั้นให้เสริมทรงบารมีสร้างวัดนั้นให้เสริมทรงบารมีลูกขอทำความดีต่อพระองค์ลงน้อมต่อพระองค์ลงน้อม
เฮ้ย โอ้ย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  เฮ้ยเฮ้ย
เหี่ยวแห้งใกล้จะตายแล้วนะ เหี่ยวแห้งใกล้จะตายแล้วนะพ่อปู่เจ้าข้าช่วยลูกหลานอีกที
เฮ้ย เฮ้ย
จะไม่กลับถ้าไม่ได้ตัวดีจะไม่กลับถ้าไม่ได้ตัวดีขอพึ่งบารมีขอให้ได้หายใจ ถ้าได้ลูกจะสร้างกุศลให้พ้นความจนขอสักไว้อย่างดี ต่อไปลูกจะสร้างความดีขอบารมีปู่ช่วยคุ้มครอง จุดธูปจุดเทียนถวายขอลมหายใจให้ลูกหลานอีกที
เฮ้ย เฮ้ย
ถ้าไม่ช่วยลูกคงไม่อยู่ดีถ้าไม่ช่วยลูกคงไม่อยู่ดีขอบารมีลูกจะไม่อดตายขอวันให้บารมีเจ้าปู่
เฮ้ย เฮ้ย
ขอวันให้บารมีเจ้าปู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์จงโหสิพาสร้างมนต์กันสร้างวัดนั้นให้เสริมทรงบารมีสร้างวัดนั้นให้เสริมทรงบารมีลูกขอทำความดีต่อพระองค์ลงน้อมต่อพระองค์ลงน้อม
โอ้ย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  เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
ค่ะสายบุญของเฮากำลังเดินทางมานะคะล่ำค่ะเพิ่น จักหน่อย อีกก่อนหนึงให้นางล่ำได้พักจักหน่อยนะคะแม่เตียงกำลังเสียบนะคะ เรากำลัง มาเสียบอย่างเดียวมือนี้ค่ะเสียบต้นเงิน
<chuckles>
กำลังเสียบต้นเงินพ่อหำปลาหำกำลังมานะคะ กำลังมาหอดค่ะเพราะว่าแม่ครู่ล่ำแต่เช้า มันแดดออกเนาะค่ะก็ยังดีเด้ปูยังบังแดดให้ครึ่งนึงครึ่งนึงไปแดดอยู่พุ่นครึ่งนึงสีห่มห่มอยู่ดี
ครับผม <chuckles> ครับ <laughs>
แม่นผู้ใดบ่
ครับ FC ใหม่ครับ FC ใหม่
โอ้ มึงลองข่าวเพิ่นเนาะบัดเนี่ยเยี่ยม
ครับ
ว่าสิไปดำหน้าบัดเพิ่นเตรียมตัว
<chuckles>
ใส่ลุยอย่างเดียวเด้เกมาดามหัว
ครับผม
มาดามหัวกับมาดามแดง
<chuckles>
ดามหัวกับดามแดงนะคะ
โอ้โอ้โอ้
กับอัน แม่เตียงนะคะพอหำเพิ่นก็เพิ่งเดินทางมาฮอดนะคะ ค่ะ เศร้าเมียจักหน่อยสิ สิบัดนี้ก็สิขอฝากก่อนล่ำนะคะค่ะสวัสดีค่ะคุณแม่
ครับ
ค่ะขอฝากก่อนล่ำนะคะของแม่ครู่คือเฮ็ดจังซี่นะคะเพิ่งปล่อย
ครับผม
MV ลงไปได้ อาทิตย์กว่านะคะ ค่ะก็เป็นผลงานของลำเมื่อบัดนี้ติดที่ตมเรา4602อย่าไปไกลเด้อนางลำเอ้ยหน้าดำเนี่ย 4602 ปล่อยเต็มทีเด้อพอหาเมื่อหน้ารถพอหาเมื่อดำมาแล้ว ใช่อยู่ ค่ะ
ครับผม เอาอีกเพลงหนึ่งบ่
ค่ะ อาบานีค่ะสวัสดีค่ะ คือเฮ็ดจังซี่นะคะเป็นลำเดินกาฬสินธุ์ของแม่ครู่นะคะค่ะบอกบุญไว้เด้อค่ะเด้อเดือนหน้าวันที่20นะคะวันที่20ตุลานะคะบุญกฐินนะคะกฐินสามัคคีที่วัดป่าบ้านมืดพบพ่อกับพี่นิดสาธิตทองจันทร์นะคะสมจิตบ่อทองนะคะ
ครับผม
ค่ะนักร้องรับเชิญสองท่านนะคะ
ครับผม
ค่ะทีมงานของแม่ครูหอมหวนเทพรุ่งเรืองลูกทุ่งหมอลำสามสไตล์นะคะค่ะทีมงานครบนะคะ ค่ะเอาบันนี้ค่ะมาฟังคือเฮ็ดจังสีมาเด้อนางลำเด้อ อุ่นอยู่คนละบ่องบัดนี้นางลำก็ได้ ใจเย็นใจเย็น ค่ะ ค่ะ จบจากก่อนนี้นะคะจังแห่ต้นผาป่านะคะ
ครับผม
แห่ต้นผาป่าไปนับกันแล้วก็ล่อรุ่นยอดนะคะ ว่ายอดผาป่าบันมืดสิได้เท่าไหร่นะคะ
พร้อมนะครับ
ค่ะ
ฮึฮึ ครับก็เป็นผลงานเพลงใหม่ของแม่ครูครับผม
แต่ ปีกายไอ้ขายหน้า จนฮอดเดือนมกรา ไอ้นั้นมาบอกข่าว ว่าไอ้มีผู้สาวที่ยังรอผูกมันบ่นานมือสิแต่งงาน หัวใจเอ้ย น้องหัวใจสะท้านอายสิแต่งไว้งานดอง ผู้เศร้ามองอันคือเขา คิดว่าเขา มีใจ ด้วย
ฮึฮึ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
หมดแล้วความหวังบ่สมคอยทางให้อายจุด น้ำตาน้องไหลรินคงสิ้นบุญวาสนา อายเอ่ยเคยพาคิดว่าบ่ลืมสัญญาอายไปลับลากลับคืนมาให้น้องตรอมใจ เสียงเขาเอิ้นขวัญมาเด้
เฮ้ เฮ้
อมาเด้อมาเด้อขวัญเอ่ยวันนี้ได้เฉลยจากคนที่บ่จริงใจ ไอแต่งกับเขาแล้วน้องสิอยู่จังใดสร้างมาเหยียบหัวใจคนคอยน้อยใจคิดว่าอายบ่ทิ้ง
เฮ้ เฮ้
กันเจ้าสิทิ้งเป็นหยังบ่บอกเลิกลาว่าให้น้องกลับใจสาขอลาก่อนที่จะไป แต่นี่เอียงให้น้องรอกับมีคนไว้เขามาเหยียบยามใจนี่หรือผู้ชายที่ว่าหาเก่า บ่สมคำเว้า
เฮ้ เฮ้
ครั้งเก่าที่เราคุยกันอายจะไม่แปรผันทั้งคืนทั้งวันขอหักแต่เจ้า แต่มาเมื่อนี้มีบ่คำว่าฮักเขาอายปล่อยให้น้อง
ครับทีมสำรองนะครับ
บ่สมคำเว้าที่เราคุยกัน
ครับฮัดฟอร์ด
อายแต่งกับเขาคงสิลืมคำเว้าคำน้องฟ้านั้นมืดมัวมองเสียงฟ้าร้องก้องว่าอายลืมสัญญาลืมสิ้นบ่ได้ยินเสียงฟ้าห้องเตือมเป็นสะลือสะลืมเห็นฟ้าขึ้นยิ่งตรอมหัว
เฮ้ เฮ้ ฮึฮึ
เป็นหยังไอลืมคำเว้า เป็นหยังไอลืมคำเว้าไปแต่งกับเขาเขาพาขวัญป้อนไข่ขันบ่ใจคือบ่บอกแต่กี้แต่กี้ไว้แต่กี้แต่กี้เมื่อแต่งงานน้องจังหูมือนี้มือนี้ไว้มือนี้มือนี้เป็นหยังน้อคือว่าเฮ็ดจังสีจังสีไว้จังสีจังสีสิไป อีหลีแม่นอยู่ไสมันเจ็บหัวใจไม่มีวันลืมสิ้นเหมือนมีมนต์ทินหัวใจน้องหัวใจน้อง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไอ้แต่งกับเขาคงสิลืมคำเว้ากับน้องฟ้านั้นมืดมัวมองเสียงฟ้าร้องของว่าให้ลืมสัญญาลืมสิ้นคงบ่ได้ยินเสียงฟ้าห้องตืมเย็นสะลือสะลืมเห็นฟ้าครึ้มยิ่งตรอมหัวใจ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อยากแก้เมื่อยนางรำคือหยังหูจักบ่ติ๊บมาเสียยิ้ม <laughs> ติ๊บมา เดี๋ยวหาติ๊บให้นางรำกันมีจักคนแปดคนแม่นบ่แม่
สวัสดีครับสวัสดีครับ ครับ แม่ครูกำลังครับให้ทิปนางรำเนาะครับ
อีเหียนว่าเท้าน้ำยิ้มนั่นแหละ
งวดที่มาที่ให้เนาะครับงวดที่มา
งวดสิมา
ครับงวดที่มาที่ให้
งวดนี้ขอเป็นทุนก่อนว่าซั่นเหียน
ไอ้ยุกิ ยุกิ ครับโอ้ ยุกิได้ก้อนหมู โอ้อย่าลืมอย่าลืมยิ้มเด้อโอ้ครับ500แตกแล้ว500แตกแล้วครับครับกันยาวมากมื้อนี้ครับก็ได้ทิปจากปู่ตาเฮาหรือว่าแม่ครูเฮานะครับเนาะหรือว่า FC เนาะครับอยู่ทั้งต่างจังหวัดหรือว่าต่างประเทศครับอยากให้ทิปนางรำจังซี่เฮาก็ทักทายมาทางช่องก็ได้นะครับเดี๋ยวทางช่องสิเป็นธุระให้ครับผมมาให้ทิปนางรำคามารำถวายนะครับเพราะว่างานใดงานนั้นนะครับมื้อนี้ก็มีนางรำ8พระนางเก้ากับแม่ครูเฮาครับผม ครับ1819ครับผมก็จะเริ่มนะครับขอขอบคุณนะครับ FC ทุกท่านครับคุณแม่ประไพคุณพ่อบุญมากหรือว่าคุณพ่อหำนะครับก็ได้เดินทางมาฮอดแล้วบ่ว่าจะเป็นคุณแม่เตียงครับมื้อนี้เพิ่นเฮ็ดต้นผาป่าเนาะครับเนาะต้นผาป่ามารวมกับแม่ครูหอมหวนเฮาครับบ่ว่าจะเป็นทีมงานของคุณแม่จอย ครับผมทีมงานของทุกท่านที่แอดยิมบริกาวเอ่ยกาวน้ำครับก็ขอขอบคุณทุกท่านครับมาถือต้นผาป่าซอยกันนะครับเด้อครับผมแห่ผาป่าฮะ ครับผมแห่ต้นผาป่าซอยกันครับ ครับ3 รอบนะครับเนาะ3 รอบครับ
เอาสาวอุดรอันว่อนปูแล้วจังต่อด้วยผ้าป่าสัญญาใจย่ำแฮก็ได้
ครับผมครับผมแม่ครูบอกว่าเอาสาวอุดรว่อนปูว่าสั่นว่า เจ็บเลยครับครับผม แห่ต้นผาป่าครับไปนะครับเด้อครับเข้าไปแห่ต้นผาป่าน้ำกันครับ ครับตัวเลขที่จะไปเสี่ยงโชคเนาะครับเนาะแม่ครู่ก็บอกว่าครับแม่ครู่เพิ่น ครับเงือเบิ้งต้นเงินของพร้อมนะครับเด้อครับถือต้นผ้าป่าไปเบิ้งพร้อมครับเบิ้งซอยกันนะครับเนาะครับมันเป็นเงินบุญครับผมเบิ้งแลดูแลซอยกันครับ ครับแม่ครู่ก็ดีใจครับถึงฝนที่ตกปันไดครับลูกศิษย์ลูกหาก็มานะครับจืนแขกปันไดเมื่อนี้แม่เตียงแจ้งตัวสุภาพนะครับวันจะไปลกกาครับผมวันจะไปดำหน้า ครับทีมงานใส่เกือบบูทที่มือนี่ ครับผม แม่คู่นะครับเป็นคำนวณได้นะครับเนาะ9กับ4นะครับเด้อครับ9กับ4เฮาก็ใส่วิจารณญาณในการรับชมครับเตรียมแห่ผ้าป่านำกัน บ่ปิด แล้วว่าสาวอุดรวดปูด้วยเนาะ ครับผมครับคุณครับไปคุณนะครับเพื่อครับเขาโดนได้ครับ ถือต้นผ้าป่าซอยกันเป็นผลงานเพลงใหม่ของแม่ครู่ครับสาวอุดรวอนปู่ครับผม
ยืนใจลอย